ที่ประชุมคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญมีมติตั้งสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติโดยให้วุฒิสภาตั้งคณะมนตรีห้าคนเพื่อสรรหาสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติห้าสิบคนซึ่งจะมีอำนาจหน้าที่ควบคุมระบบคุณธรรมจริยธรรมนักการเมืองรวมทั้งเสนอเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาถอดถอน เป็นคำแถลงจากโฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งได้กล่าวถึงการพิจารณามาตรา เจ็ดสิบสี่ กำหนดมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้นำทางการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐให้เป็นไปตามประมวลจริยธรรมที่สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติกำหนดโดยกรณีฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงจนเป็นเหตุแห่งการถอดถอนหรือตัดสิทธิทางการเมืองตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก ให้สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติส่งเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งให้ประชาชนลงคะแนนถอดถอนไปในคราวเดียวกับการเลือกตั้ง แต่หากผู้กระทำผิดเป็นสสหรือสวให้ลงคะแนนเฉพาะเขตและยังมีโทษตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีส่วนกรณีที่ทำผิดทางจริยธรรมร้ายแรงเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่นให้สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติส่งเรื่องให้รัฐสภาดำเนินการถอดถอน
การฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภา ผู้บริหารท้องถิ่นหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น ซึ่งเป็นการกระทำผิดร้ายแรงย่อมเป็นเหตุแห่งการถอดถอน หรือการตัดสิทธิทางการเมืองตามมาตรา สองห้าหก โดยสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติส่งเรื่องให้ คณะกรรมการเลือกตั้งพิจารณาดำเนินการโดยเร็ว ในกรณีที่ผู้ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงดังกล่าว เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอื่น ให้สมัชชาคุณธรรมแห่งชาติส่งเรื่องให้รัฐสภาพิจารณาถอดถอนต่อไปตามมาตรา สองห้า
โฆษกคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญยังระบุอีกว่าผู้นำการเมืองจะประกอบด้วยผู้สมัครรับเลือกตั้งทุกประเภทผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้นำอื่นในภาครัฐและครอบคลุมถึงผู้นำข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและยังได้กำหนดข้อปฏิบัติของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและผู้นำอื่นในภาครัฐโดยต้องแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองทั้งกรณีที่ตนเองหรือผู้อยู่ในความรับผิดชอบกระทำความผิดหรือก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ